พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเอ้ย แม่ไม่ก็เอ้ยกูเอ้ยเองก็ได้ เราจะให้ช่วยกันทำมาหากินนะ ไม่จะใช้กุยแต่งความศักดิ์สิทธิ์นะครู แต่งความ ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ จตุพลจตุพล นัตวุฒินัตวุฒิ อุ้ยร้ายแม่แต่งองค์ที่ดีเลย แม่ แต่งควายวุ้นเส้นนักรู้กัน แม่ตาอันต่อยกี่จบแล้ว หนึ่งรบสองรบสามรบสี่รบห้ารบ นี่เขาไปติดอยู่เรือ ไอ้ไร ยืนแล่ยืนไต่โตตักเตียบเลย ช่วยกันดึงแล้ว ว่าว่า สามแท่งพอแล้ว ยังอีเจี๊ยได้อยู่เลยนะตอนนั้น ก่อนเสื้อตัวอันกูยกไว้ใส่เก็บยางเลย ไอ้โตก็แต่งทุนมาแล้ว ไอ้เรื่อง จอยติดกูเปิ้นเลือดมาเมื่อไม่น่าเปิ้นนะ เพราะฉะนั้นมึงเตือนได้โต้กันว่าอย่าทำปีพอได้กับกูกูแทงกันนึกได้แล้ว ไอ้โต้นี่นี่นี่เห็นไหมนี่อะไรเห็นไหม เห็นไหมนี่อะไร ไม่รู้ทำปีพอได้แต่คนตายอีกนึง ไอ้โต้แรงได้ติดเหลือมาอยู่ เห็นอยู่ไอ้ใหญ่เจมควัน ไอ้โต้งอะไรแต่งตายใหญ่เจมนี่ควัน ไอ้โต้งอะไรแต่งตายใหญ่เจมควันตาย ไอ้โต้งแต่งตายใหญ่เจมควันตายมึงอย่าเที่ยวกูตกเว้นอยู่ มึงอาบาเลย คือตอนเป็นเป็นอันใหญ่เจมควันพอตายเธอไอ้โต้งแต่งนี่ แม่งแต่งตีแต่งคนตายว่าดอ กูกราดแล้วแหละแต่งคนตาย กราดแล้วแหละ ก็เคยเคยเล่นอย่างเดียวเคยเล่น เคยเล่นกูนี่ เร็วไปอ่ะ ข้าวนี่ แต่งคนตายทำพีพอได้ ร้อยเลียดนี่ กูว่ายกตัวอันว่าใจเก็บยามเลยไอ้โตก็แต่งตุนมาแล้ว ทีนี้แม่จะทำยังไงเลยจ้ะแม่ สัจจังเวมาตาวาจาวาจาสัจจริงเป็นสิ่งแก่ไม่ตายแม่จะไปสารภาพความผิดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจอเลิกเกินกระบวนการสร้างสถิตยุติธรรมคงจะให้ความเป็นธรรมกับแม่ ใช่ไรไอ้เจม เจ้านี่ไปต้านี่ตำรวจที่ ไปแจ้งความว่าเจ้านี่ฆ่าคนตายแหลบลือแต่แหลบลือตา ฮันนั่นหนังไอ้เหน่งปลือมั่งเหรอ วันไหนก็ไม่รู้วันนี้ก็ไม่รู้แต่วันหลังก็ต้องรู้อยู่ว่าอย่างกำ นายจะไม่นี่ไม่ใช่นายเตะเล็ก แล้วถ้าเราอำพรางคดีเนี่ยป่าชอบลุงการนี้ไปกว้างนี่ปลือมั่ง ใช่ กูปล่อยติดรางแง่ไปกัน พันปลือเหลากูปล่อยติดรางแง่ไปกัน ไม่ได้ก้องแปร่ใหญ่แจมแปร่เดียว น้องอันแปร่ตองปี ใครมาบ้านเราเลยจ้ะแม่ อ่านัวรู้เคยมาเรื่องเราไหม อ่า รถก็ใหญ่แจมอารรถก็วัวกับไตที่เลือดมูตุกกลางที่เก้า รถนายแล้วแหละ ไหนก็จัดเรียวว่า นายมาใหญ่แจม ไอ้ตู้นู่นนายมาตัวร้อยกว่าพักกูจะแต่งคนตายเดียว ไอ้ตู้มึงอย่าบอกรอยกูแต่ง ฮะไอ้ตู้มึงอย่าบอกรอยกูแต่ง แก้วเออไอ้กูอันได้เลยแต่ไอ้ตู้ถูกหันเลยตีมัน ถ้ามึงบอกเรากูแต่งกว่าพระกูเจ็ดโก้ได้ไหม ถ้ามึงบอกเรากูแต่งกูเจ็ดโก้ได้ไหม กูล้อเลยกันเพื่อนเดียวกูกูมายอมไหม แต่ถ้าเพื่อนแรงดีเดียนไม่แน่ไอ้ต้นตกลงว่าจุกแกมึงก็กูควายแล้วตัวนะ ฮะ มึงยอมไหมควาย ไม่เอา น้ำพึ่งรวงต้องขวดไหม ไม่เอา นายนำน้ำพึ่งต้องตัวตกลงว่าจะต้องขวดไอ้เรื่องเร็ว กว่านี้ใจ หมายถึงรับเร็วอ่ะป่ะ สงสัยว่าเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนัวมากกันแล้วไปน้องเปียกไปถึงไม่ต้องเล่นเรื่อยจริงเลย มึงจอนตายกูกับเองตามหลัง วันนี้เราเจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่น่าอยู่นี่ ใจเร็ว อารมณ์มาแต่โรงพักน้อย นายเห็นไหมใต้เครื่องแบบใหม่เรียบร้อยพอดีก้องป้อมลูกยืมใจจุดลูกเสื้อไปโรงเรียนครับอ่ะ ให้เพื่อนได้รู้ว่าการอุ่นเนี่ยพี่ เราเราอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนกล้าลุงนี้ จ้างนี่นายเป็นคนควันกูจะเป็นคนกล้าเองจ้ะนาย จ้างนี่นายเป็นคนควันฉันเป็นคนกล้าใครคนกล้ากันแน่ จ้างนี่นายคนควันกูจะเป็นคนกล้าโม่แต่งซ้ำหนังอยู่ข้างล่างเด้ ต้นหนังไอ้แหน่งปลือมั้ง หนังไอ้แหน่งปลือมั้ง กรุณาหนังไอ้แหน่งแหน่งจะได้หรือเปล่า กูแลกบัญชงเลยนะ รู้เรื่องเรื่องกูกันแล้วต่ำเต้าเลยปลิด เคยเป็นคนควันกันแน่จ้างที่ไหนเป็นคนควัน และใจได้ต้องใจกำลังคือบันเดนะเออ คือเรื่องราวต่างไม่ต่างปีมันเป็นปนันปนันปนัน จ้านตับปนันจ้านต้องการคือว่าต้องการที่ตั้งต้นจ้านไม่ต้องการให้มันตายแล้ว และประการที่สำคัญตอนแกจ้านควันมันไม่ใจตายที่นี่เนี่ยฮ่า แม่งต้องตายถุงกูกันแล้ว จ้านไม่ใช่เจตนากาอย่ามาเต็ด กันว่าไม่เจตนากานี่ว่ารอยแทงพื้นตั้งตัววะ จ้านไม่ใช่คนแทงนะเออแล้วก้อยคนแทงอ่ะ แล้วไปอีกแล้วแล้วไปอีกแล้วแล้ว ไม่โยกแล้วกูบ้าบ้าไปโยกาเมนวะ ไอ้เรื่องแกไปโยกาเมน ก็หน่อยเฉยขึ้นมา ฮัลโหลกาเมนตายายแล้วมายกอยู่ใต้ตุ้นเมียกิน ไอ้ปอนายโอกับมันโอปลามมานี่ ตายายเป็นคนกล้าก็เราจำเป็นจะต้องควบคุมตัวไปโรงพัก รับโทษตามกระบวนกฎหมายติดร่างกี่ปีก็ว่าไปแล้ว ฉันเจอเลิกเกินว่านายคงจะให้ความเป็นธรรมกับฉัน ใช่แล้ว เราจะให้ความเป็นธรรมกับยายและน้องเจ้าคนละกันจือได้ไม่จับ จินยืสาริยาจะนาย เปียก น้องเปียก อาเจนน้อง อาเจน อาเจนฮะ หนังไอ้แหนงนะมึงอะ ปืนอยู่แก่กูนี่ น้องจ้าริยาจะนาย แม่ยังจะต้องติดคุกแล้วจะนาย ให้แม่ไปติดร่างให้แม่ไปติดคุกตะลูกลูกจะไปอยู่กับแม่ด้วยไม่ลูกเออ ร่างไม่ใช่บิ๊กซีร่างไม่ใช่โลตัสไม่ใช่ตีเตียว มึงกำลังโตกำลังท่าเพื่อลงไปเกิดไปเคยในร่างเขาตีตราหน้าว่าลูกไอ้กี่ร่างลูกกี่กุก แม่โยมไม่กี่พื้นปาตุ้งกับแม่ต้องตายเลยจะนั่นให้แม่ไปตะลูก น้องจาริยาก็ไอ้นี่ไปจากแก่นี้ อะไรนะจ๊ะนายก็ไอ้นี่ไปจากแก่นี้เลยก็จัดการเป้าบ้านด้วยกัน นี่ไปจากที่นี่เลยก็จัดการเป้าบ้านอะไร ทำตามเกโรตั้งเลยจะปลอดภัย บ้านพลื้นายก็ต้องอพยพ น้ำมีท่วมเหลา ไม่ใช่น้ำท่วม ไม่ใช่อุทกภัยไม่ใช่วาตภัยแต่มันจะมีผิดภัยทางการเมือง เรื่องอะไรเราไม่สามารถจะบอกได้เรามีเหตุผลบางประการเกี่ยวว่าไม่สามารถอธิบายได้เรานี่ได้รับคำสั่งจากก็ไม่กี่ รับคำสั่งจากเคยยายไม่จำเป็นจะต้องรู้ ก็ให้ทำตามเกเราสั่งเลยจะปลอดภัยนี่ไปจากแค่นี้แล้วก็จัดการเป้าบ้านเดียวกัน ทำตามที่เขาสั่งนะลูก เราไม่ตั้งเลือกแล้ว เป้าบ้านอันนี้ไปจากแค่นี้กันอย่าอยู่เลยแล้วลูกเอ้ย แล้วลูกจะไปอยู่ที่ไหนไปหาฟ้าใจนะลูก ฟ้าใจอะไร เขาอีรับหรือไม่รับอันอีกเรื่องไม่ลองไม่รู้ลูกเออ ตั้งตั้งแกเราตั้งเลยจะปลดไปนี่ไปจากแกนี่เลยจัดการเป้าบ้านด้วยกัน เรียบร้อยพูดแก คราวนี้ก็เรียบร้อยไปถึงเราไปรายงานเจ้ารายงานนาบโรกาเลยเราโป้แล้วนายจับติดตัวอกออกก็ออก มันโลกเราได้เราโลกมันมั่งหรือไร กับพลังงาน หน้าเดินกูไม่ได้ดังจริงว่ะปะ มายายกูควบควบคุมตัวไปโรงพัก ทำตามเกณฑ์ปีตั้งเลยจะปลดไปแม่ไปเลยนะลูกนะ โถแม่ พี่แกไม่โทรจัดการเป่าบ้านด้วย เป่าบ้าน น้องจะไปส่งแม่ก่อน ไปแต่น้องพี่จัดการเอง ทีนี้จัดการเป่าบ้านไอ้โต้เรื่องชนนี่ไว้ช่วยแล้ว ก็จะเป่าบ้านเดี๋ยวเออ แล้วนัวไอ้ร้อย ดู น้อยดู ว้า จัดงานศพอะไรแกนะ งานศพเออจัดทำปีได้ศพคนเป็ดเป็ดคนพี่พี่เคยมันที่มา ไม่จัดพอได้เล่นเข่งกันนี่ พอได้แต่งพวกเด้งพอได้กว่าเล่นลูกกันนี่ มาบักจัดยังไม่งานศพ อ๋อเออก็จัดให้เราโป้บานใหญ่ก็เราโป้ไอ้แค่เพลนั่นไปกันเลยละกัน ฮะ กูเป็นสัปเหร่อเองตัวเดียวใจ มึงเป็นสัปเหร่อเองเออ มึงไปห้ามซบลุงคานั้นมาตะ ฮะ มึงไปห้ามซบลุงคานั้นป่าไปว่าบนเรือนเลยกูเป้าเองกูเป็นสัปเหร่อเองไม่กูเป็นสัปเหร่อเองมึงอะไรคนไปห้าม มากูเป้าเองมึงอะไรคนไปห้ามอ่ะ แม่งกูแจกไข่ตู้เราได้กับคนไทย อ่า เพื่อ ห้ามไปว่าบนเรือนเลยกูเป้าบ้านเอง แล้วก็เป้าไปไอ้แกเพลงนี้ไปกันเลย เรียบร้อย เมื่ออยู่บนเรือน มึงพาไปไหว้แล้วเออ มึงไปซื้อน้ำมันมาตะกันนั้น เรียกไอ้ใจกูปีน ซื้อน้ำมันช่วยมึงอีตอดก้อยตอดก้อยแม่มึง มันเป็นเส้นมันเอามาตะกันส่งสามลน เอา ได้มาแล้วน้ำมันเบนซินสามลน ได้น้ำมันเบนซินสามลนราดในตัวบ้าน ราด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 ในตัวบ้านราดแกซบลุงคามนี่กันราดราดราดแล้ว เสร็จแล้วเอาไฟเช็คแกแกมาถึงจุดอ่าเล่นเร็วแกเล่น เล่นเว้ยเล่น อ่า ไฟมาแล้ว เออปนปนตั้งทีจนชนนั้นแต่ทีนี้เราไปอยู่ไหนอะตู้ อ่ะเราไปอยู่น้อยทีนี้โป้บ้านได้แล้วอ่า โอ้เออนะ ทำซื้อเดียวเดี๋ยวนี้ บ้านถูกเผา บ้านถูกเผา เจ้าจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ไปอยู่ไหนเดียวไปอยู่วัดไปอยู่วัดไปอยู่วัดคือไปปล่อยวัดน้นเราไว้